สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจในครั้งนี้ ชั่วโมงนี้อาจารย์กิจก็จะนำเทคนิคคิดลัดที่ทำได้ง่ายทำได้ไว และทำได้จริง มาบอกพวกเรา เพื่อให้พวกเราเนี่ยครับ นำเทคนิคดีๆแบบเนี้ยนะครับไปใช้ในการทำข้อสอบ มาดูครับว่าโจทย์ข้อนี้เราจะ ใช้เทคนิค กันอย่างไร ที่สามารถ นะครับ หาคำตอบที่ถูกต้อง ได้ไว อ่านะครับ จาก โจทย์นะครับข้อนี้เขากำหนดว่า อ่าดูนะครับ A มากกว่า B B มากกว่า C โดยที่ อ่าดูนะครับเงื่อนไขบอกว่า A B C เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก คำว่าจำนวนเต็มบวกก็คือตั้งแต่เลขหนึ่งขึ้นไป นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยอย่างเงี้ย นะครับ คำถามคือว่าข้อใดนะครับไม่ถูกต้อง ดูนะครับเขาบอกหาข้อที่ไม่ถูกนะงั้นข้อที่ถูกอย่าไปตอบนะครับอย่าไปเผลอตอบนะครับ เทคนิคข้อนี้นะครับก็คือนะครับจากข้อกำหนดให้มาตรงนี้ดูนะครับ ดูนะครับ A มากกว่า B B มากกว่า C ใช่ไหม นะครับ หลักง่ายๆข้อนี้ก็คือว่าให้เราแทนตัวเลขไปเลย แต่แทนตามเงื่อนไขนะก็คือ A B C เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ งั้นแทนตัวเลขไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเลขเยอะๆมาแทน นะครับเป็นภาระเราเปล่าเอาน้อยๆเอาน้อยสุดอ่าอย่างเช่นนี่เอาง่ายๆเลย มีสามตัวใช่ป่ะ ก็เอาแค่หนึ่ง สอง สามพอ นะครับอ่ะเป็น A ให้เลขสามแล้วกันเนาะ อ่าสามมากกว่าสอง B คือเลขสอง สองก็มากอะไรครับมากกว่าหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับเราก็ได้แล้วว่า A คือสาม B คือสอง แล้วก็ C คือหนึ่ง นะครับ ยังไงต่อครับเนี่ยเราก็ไปแทนตามตัวเลือกที่กำหนดมาให้ อ่ะดูนะครับอาจารย์ก็จะแทนทีละตัวเลือกแล้วกันเนาะนะครับเพื่อพิสูจน์ว่านะครับตัวเลือกใดถูก นะครับตัวเลือกใดผิด นะครับ จากตัวเลือกที่หนึ่งนะครับที่บอกว่า A บวก B ใช่ไหมครับอ่าดูนะครับ มากกว่า A บวก C อย่างเงี้ย ซึ่งในกรณีตรงนี้นะครับถ้าเราไม่แทนก็ได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์แทนก่อนแล้วกันเนาะอ่ะแทนก่อนแล้วกัน เพื่อพิสูจน์ได้เห็น A คือสามใช่ไหม B คืออะไรครับ B คือสองอ่ะสามบวกสอง อ่ะด้านขวามือ A คือสาม C คืออะไรครับ C คือหนึ่งอย่างเงี้ยสามบวกสองไปเลยครับเป็นห้า สามบวกหนึ่งเลยครับเป็นสี่ ห้ามากกว่าสี่แสดงว่า ตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง แต่อย่าไปตอบนะ เขาต้องการอะไรครับ ตัวเลือกที่ผิดหรือไม่ถูกต้อง นะครับโอเคนะครับตัวนี้ตัวเลือกที่ถูกแต่อย่าไปตอบอ่ะกาทิ้งไว้ก่อน นะครับอีกกรณีหนึ่ง นะครับถ้าใครมีพื้นฐานแล้วไม่ต้องแทนก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะสังเกตเห็นว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีตัว A เหมือนกันอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเอาออกทั้งสองฝั่ง A ออกทั้งคู่ก็จะเหลือตัวแปรที่เหลือใช่ไหมครับ นะด้านซ้ายมือก็เหลือ ตัว B ด้านขวามือเหลือตัวอะไรครับตัว A ตรงกลางเครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับถ้ามองอย่างนี้ก็เห็นว่า นะครับดูนะ B มากกว่าอะไรครับมากกว่า C เห็นไหมครับก็เป็นตามเงื่อนไขที่กำหนดมาให้ว่า B มากกว่าอะไรครับมากกว่า C ได้เหมือนกันครับ อ่าโอเคนะโอเค ข้อหนึ่งผ่านไป นะครับหรือตัวเลือกที่หนึ่งผ่านไป อ่ะมาดูนะครับพิสูจน์นะครับใน ตัวเลือกที่สองอ่าดูนะครับ ซึ่งบอกว่า A นะครับตรงนี้ A ลบ C มากกว่า A ลบ B อย่างนี้อ่ะเราพิสูจน์ในการแทนตัวเลขก่อนอย่างนี้นะดูนะครับ A คือสาม ลบ C คือหนึ่ง ด้านขวามือ A คือสามลบ B B คือสอง สามลบหนึ่งได้สอง สามลบสองได้หนึ่ง ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือสองย่อมมากกว่าหนึ่ง แสดงว่านะครับในตัวเลือกที่สองนี้นะครับเป็นจริง นะครับ แต่ เป็นจริงนะเป็นจริงแต่ผิดนะครับเพราะต้องการข้อที่ไม่เป็นจริงหรือข้อไม่ถูกต้อง เข้าใจยัง ข้อนี้เป็นจริงนะครับแต่ผิดนะครับ ไม่ได้ผิดหรอกเราไม่เลือกข้อนี้ นะครับคราวนี้ ถ้าในกรณี อ่าในกรณีที่เราไม่แทนค่าได้ไหมอ่าพิสูจน์กัน ถ้าไม่แทนค่า ก็สังเกตอีกนั่นแหละว่าด้านซ้ายด้านขวามือนี้ A เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าเราตัดทิ้งทั้งคู่อย่างเงี้ย นะครับเห็นว่าเหลืออะไรครับเป็น อ่าลบ c ใช่ป่ะ ด้านซ้ายด้านขวาคืออะไรครับลบ b อย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งลบ c ย่อมมาก ย่อมมากกว่าลบลบ b ใช่ป่ะ ถูกไหม นะครับหมายว่าคือถ้าพอค่าน้อยเนี่ย นะครับ พอมันติดลบเนี่ยติดลบเท่ากับติดติดลบน้อยไงติดลบน้อยย่อมมากกว่าติดลบมากใช่ปะล่ะ ถูกไหมติดลบน้อยย่อมมากกว่าติดลบมาก นึกภาพไหม นะครับถ้าเห็นภาพอ่ะตรงนี้ถ้า c ลบหนึ่งเห็นไหมอ่ะลบหนึ่ง ย่อมมากกว่าลบสองใช่ป่ะ นะติดลบน้อยย่อมมีค่ามากกว่าติดลบมาก จริงไหม อ่ะโอเคนะครับอ่ะ มาดูข้อตัวเลือกที่สามก่อนอ่าต่อไปนะครับตรงนี้อ่ะมาดูกัน ส่วนตัวเลือกที่สามเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า A ส่วน B มากกว่า A ส่วน C จริงไหม อ่ะ ดูนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนนี้แนะนำให้แทนค่าจะมองภาพได้ง่ายนะครับ A คืออะไรครับ A คือสาม หาร B อะไรครับ B คือสอง ด้านขวามือ A คือสาม C คืออะไรครับ C คือหนึ่งอย่างเงี้ย สามส่วนสอง มากกว่าสามส่วนหนึ่งไหม ถ้าเรามองด้วยสายตานะ ไอ้เจ้าสามส่วนสองเนี่ย นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครึ่งของสามใช่ไหมเพราะหารสองใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยมูลค่าของมันคืออะไรครับก็คือ หนึ่งจุดห้า ใช่ป่ะ ถูกไหมส่วนด้านขวามือสามหารหนึ่งก็ได้อะไรครับก็ได้สาม เห็นยัง ดังนั้นนะครับเป็นไงครับ หนึ่งจุดห้า กับสามใครมากกว่า สามมากกว่าใช่ไหมแต่เขาเดินบอกว่า นะครับ หนึ่งจุดห้า มากกว่าสามแสดงว่า เป็นไงครับ ตัวเลือกที่สามนี้นะครับ ไม่ถูกต้อง ใช่ไหมครับไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องแต่ตอบข้อนี้เพราะถามหาข้อที่ไม่ถูกต้อง งั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับแต่ นะครับ วงข้อนี้ไป โอเคไหมส่วนข้อที่สี่ไม่ต้องแทนก็ได้ครับเพราะอะไรครับข้อที่สี่เนี่ยเราทำสไตล์คล้ายๆกับข้อที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าสองข้างเนี่ย นะครับมันมีตัวซ้ำกันนะครับก็คือตัวอะไรครับตัว A ใช่ป่ะอย่างเงี้ยถ้าเราตัด A ออกทั้งคู่เนี่ย มันเป็นสถานะมันคูณเหมือนกันเราสามารถที่เอาเข้าเอาออกได้เหมือนกัน นะครับดังนั้นแล้วเห็นว่า B มากกว่าอะไรครับมากกว่า C ใช่ไหม ซึ่งมันก็เป็นจริงตามสิ่งที่เขากำหนดมาให้ว่า B มากกว่า C เห็นไหมครับตรงเลยไหมครับเห็นไหม ดังนั้นนะครับ ตัวเลือกที่สี่เนี่ยนะครับจึงถูกต้องแต่เราไม่ตอบไง นะครับมันเป็นนะครับสมการที่ถูกต้องแต่เราไม่ตอบ นะครับโอเคไหมครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆสบายๆสไตล์ของอาจารย์วรกฤต นะครับก็หวังว่านะครับคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่นะครับเตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ